นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมพุทธายะภะผุทธาตัยรัตนญาณมณีโนภรัสสีสาหัสสาสุทันมาพุทโธธัมโมสังโฆยถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอักขีทานังวรังคันธง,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 งสีวรีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทูรโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิส,พมสัพพโสพุทธธรรมสังฆปูเชมิอิมินาสกาเรณะพุทธังอภิปูชิยามะ อิมินาสก,การณ์ธรรมังอภิปูชยามะอิมินาสก,การณ์สังฆังอภิปูชยามะอารหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวาขาโตภควาตาธรรมโมธรรมังนามสามีสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโคสังฆังนามามี มยังพันเตวิสุขวิสุขรักขณทายาติสละเนนะสหปัญจาสิรานิยาจามาทุตียมปีมยังพันเตวิสุขวิสุขรักขณทายาติสละเนนะสหปัญจาสิรานิยาจามาตาตียมปีมยังพันเตวิสุขวิสุขรักขณทายา ติ้ลสลนเนรซาหาปัญจาชิรานิยาจามาพุทธังสัลนังคาชามีทังมังสัลนังคาชามีสังคังสัลนังคาชามีทูติยัมปิพุทธังสัลนังคาชามีทูติยัมปิธังมังสัลนังคาชามีทูติยัมปิสังคังสัลนังคาชามี ตาติยมิพุทธังสรลนังคาชามิตาติยมีทำมังสัลนังคาชามิตาติยมิสังฆังสัลนังคาชามิปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปัทังสัมมาทิยมิอธินาธานาเวรมณีสิกขาปัทังสัมมาทิยมิ กาเมสุวิชาจาราเวรมณีสิกขาปัทธังสมาธิยามิมุสาวาทาเวรมณีสิกขาปัทธังสมาธิยามิสุราเมรยามัชาปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปัทธังสมาธิยามิ อิติปิโสภะควาหังสัมมาสัมพุทโธวิชจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิถุอนุตาโรปุริสัทธมัสสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภควาติ สวากาโตภะคะวะตาธมโมสันจิติโกตาริโกเอหิปัสสิโกโอปะนิโกปัจจต่างเวทิตะโพวิญญูหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยาปฏิปันโนภระเขว่โตสาวกสังโฆสามีจิปาติปันโนภระเขว่โตสาวกสังโฆยาทิพย์ทางจตาริปุริเสยุคานิอาคาปุริเสภุคาราเอสาภระเขว่โตสาวกสังโฆอานา करणीय अनुतरं पुण्याख्येता रोगसादे आहुं जना समभिनिमित सा उथन्ता किमे खरमुचित मारा ปิทยุทิตสาภรรติโครามปนาระวะกรรมธรรมธา,า,าทางขันติสุทันตวิจินาชิตตวามุนินโตตันเตจะสาบวัตุเตชิยังมังคารานินาราคิริงขจาวารังอคิมาตตปูตังขาวคิจาักกามเสนวสุธารุนันต์ เม่ตามผู้เสกตวิธีนาจินตวามุนิโตตันเตจัสาภาว่ตุเตชิ้ยมังคาราเนอุคตัากามติหาตัุธารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุริมาละวันตังเอิเิพิสังคตมมโนจิตวามุนิโต ตันเตจสาเาะว่ตุเตชิยัมังคารานีกาตวานะกาทั้งอ e. si ุทรวิวัคพินิยาจินยะทูทวะจนังเชยกายะมาเจสันเตนโซมวิทินาชิตวามุนินโทตันเตจสาเาะว่ตุเตชิยัมังคารานี สัจจวิหายมัติสัจกวาจะเกตุววาทาภิโรติธรรมญาิทันพุตังปัญญาปฏิปัจลิตโตจิตวามุนิโตตันเตชะสาวะวัตุเตชยมังฆาวานี นันโทปนั่นถูุชะคังวิปถังไว้ทิ้ปู่เตนะเจ้รับุชเคนเจ้ามาปยันโตอิทุปเดชวิกินาจิตัววามุนิโตตันเตจสาววัตุเตจยังมังคารเน ทุกข์ขาทีที่ผูเชื่นสุขตาท่างพรมมังวิสุทธิจุติมิตรที่ปกติทานนั้นญาณกเทนวิธนจิตาวามุนินโตตันเตจะสาบว่ตุเตจิยมังคารัน etabu saya mangkarakha wa je lotinadina dawana kauwiwiani ja danya mo kang suka aji kemaya rasany Maha ta niko thohita sa pan ปุเรตวะปาระเมจภาปโตสังโฆธิ่พุตตมังเอเตนะสัจวัเแชนะโอตุเตชิยมังคะรังสยันโตโพธิยามุเรสาขยานังนางที่ว่าธนโอเอวังตวังวิเชโยหิเชยาสุชิยมังคะเว ปาราชิตาปาลังเกสีเสปทวิโปุคเรอภิเสกสาวพาพุทธานังอาคาปโตปโมทติสุนักขตังสุมังคะรังสุปาปาตังสุทิตังสุขโนสุมุโตจาสุธรรมพัมจาริสุ ปฏักขิณังกายกรรมวจาครรมปฏักขิณังปฏักขิณังมโนกรรมปณิธิเตปฏักขิณาปฏักขิณานิกตวานรพันธุเทพทักขเณภวตุสัพพังคาังรักขตุสัพเจวตาสัพพพุทธานุภาเวนะ สัทธาสุทีพวันตุเตภภวตุสาพ,พมังคารังราคะทุสาพ,พเทวตาสาวพาธรมานุภาเวนะสัทธาสุทีพวันตุเตภภวตุสาพมังคารังราคะตุสาพเทวตาสาวาสังฆาน,นุภาเว สัทธาโชตีพ่วันตุเตนาทรงฟ้าโมทรงมีพุธทรงสินธาทรงสมุดยัทรงอากาศพุทธังแถวคาธรรมังแถวคาสังฆังแถวคาศัตรูภัยพานวินาสันตินากาโรกุกุสันโทชิโรมัญเชตโมกาโรกโกนาคามนโยนานาจิตเตพุ้ท้าการโรกาสปพุทโธทจัตเวเนเต ขาการุสสักยามุนีโคตโมยัคเนะข้ากรอริยเมตโยชิวาทิเตปัญจพุทธานามมิหังพุทธาบุชามหาเตชาวันโตธรรมาบุชามหาปัญโยสังฆาบุชามหาโพเขวะโหราหังพุทโธติวิโสภควานามมิหัง ปัญจมาเรชินนาโถปโตสังโฆทิมุตตมังจตุสัจจังประกาศเสติธรรมะจากกลางควาเตเอเตและศาสจวเชนหโตุเมชยมังฆาตังพู้ธังธรรมังสังฆาติกันตังรณาการปานาติการสารพัดกันกันพุททังอรหังจางนางภาเวสังปติชามิเมสังมุขา สัพพะ,ะ,ะหารติเตสัมมาุคไายระัาอรหังกุศลาธรรมมาสัโทโทสาามพุทโธตุสันโนโณโมพุทายะปุตตะโมระเพปุตตังธนากาโมระเพธนังอาจิกายกายะยายเทวะนังเปียตังสุตวังอิติปิโสภะคะวายามาราชานุท้าวและสุวรรณมรณงสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทยายะ เชยาสนากะตาพุทธาเชตวามรังสวหานาจตุสัจาสพังและสั่งเยี่ิวิงสุนราชสภาตันหังกราทยพุทธาทวีสตินายกาสัพเพมริตาไมหังมัทเกเตมิชลาศีเสบริโตไมหังพุทโธธรรมโมเทวิโรเจเนสังโคบริโตไมหังอุเรสภาคุณากโร หาทะเยเมอานุรุตโาลิขุตโตจทัาทิเนกนทนโยปิิภาคสมิโมคะลานจวาวมเกทากทเนสวเนเมไมหังอาจุงอนัทราหุโรกาชโปจัมหานาโมอุพาสุวางเมโสตะกเกสันเตปิิภาคสมิสุริโยกพังกโร นิสิโนโนจีสัมพันโนโสภิโตมุนิปุงขโวอุมารกคาชาโปเทโรไมเฮชิตตาวะทโกโสไมหังวัฒเนนิจังปติาขาชิกุนากรอุณโนังคุริมาโรจาุปาลีนันทศิวรีเทราปัญจัยเมชาตานนราเตเติรกรมมะเสชาชิติมหาเทราวิชิตาชินสาวกา เอเตสิติมหาเทราชิตววนโตชินโนรสาชรันตาียรเตเชนอังข้ามังเคสุสังพิตารัตนาปุระโตอาชิทังทิเนเมตสุตะกังท้าชักคังปัจโตอาชีวามีภุริมารกังขันธามระปริตันจะอาตานาเตสุตะกัง อาคาเสชะพนังอาชิเสสาปาการสังคิตาชินานานาวรัศมิตาจตปาการระลังกาตาวาตาปิตาที่สังชาตาพาหิและศตุปทวาอาเสสาวินญาณเงินตัวนางเกิชินเจเจสาวาสัชโตเมสกิตเจนะัตลาสัมพุทธปัญเชลชินาปัญชาลามัญชนีวิหารตังไมหิเกเรทตาบเรตุมังสเพเตมหาบริษัทสภา อิเจวะมันโตสุขุโตสุรโขชินานุภาเวนะชิตุปัทโวธรรมานุภาเวนะชิตายสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตารโยสัตถมานุภาวะปาริโตจารามิชินาปัญชเชตินาอานาอูนามะมะอามะอูมะนาอานะอามะอาอูอูนาอูมะอา อิติมามามีมามูลภูลมามีมามามา,มานามาพะทะยาัสาลุภาวโตยาขาเนวาทัสเศษตษฐิพิงสนังยัมีเจวานงชัโตราติทิวามตันทิโตสุขังสุปฏิสุตโตจะปปะปังกิจินะปาชาติเอวามาทิคุลุเปตังปริตันตังพนามะเห การณียมาถัดผู้เลนยันตังสันตังป่ทางอภิสเมจะสาโกชูจะสูชูจะสัวโจจาสามถวนติมานีสานตุสโกจะสูพโรจะอาภกิจโจจะสารละกวุติสารเต็นที่โยจะนิปโกจะอาภัคาพกุเรสวนนุกิตโทนั Kutang sama ceretin tiye pare upawa teh yuk suki no wa ke mi no hotu sapesata, pawan tu sukitata, rawa anu se sa mahantawa. อนุกตุราจินทาวายจาทินทาเยจจทุเรวัสเกียววิทุเรปูตาวาสัมเวสิวาสเพสตะภวันตุสุกิตาตานะปโรปรังนิโกเพธนาติมังเยตะกาตะจินัง

รังอโชจัตติริยันจาสัมภาท์อเวาารังอสปัตต์ติลทังจาริสินโนวาสยานวา ยาวตาสาวิคตามิโทเอตังสติงอาจิเถยพมะเมตังวิหารงอิทธมาุทินทีจานุปคำมสิรวัฒทเสนสาวปันโนกาเมสวยเนยเกทังในชาตุขปเสยังปุนเรติ พุทธะแม่ตังจิตตังมะมะพุทธะพุทธานุภาเวนะทำมะแม่ตังจิตตังมะมะทำมะทำมานุภาเวนะสังฆะแม่ตังจิตตังมะมะสังฆะสังฆานุภาเวนะกายกรรมมังวจีิกรรมมังมโนกรรมมังสารกิจกรรมมังอาสารกิจกรรมมังขมันตุเมอโหสิกรรมมังภาวะตุเม กรรมใ,ใดๆก็ตามที่ข้าพเจ้าได้เคยรวกเกินทั้งโดยกายวาจาใจต่อพ,พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มารยาบิดาผู้มีพระคุณสรรพสัสตทั้งหลายตลอดจนเจ้ากรรมไงเวททั้งหลายที่ข้าพเจ้าได้เหยียบยยท่านในทุกภพชาติจนถึงปัจจุบันข้าพเจ้าขอโหสิกรรมให้ทุกนัานทั้งปวง ขอให้ทุกทุกท่กทกทานตลอดจ,จนเจ้ากรรมในเวรทั้งหลายได้โปรดรับรู้และย,ยกโทษให้เป็นอโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้าอย่าได้จองเวรจองกรรมต่อกันอีกเลยแม้แต่กรรมใดๆที่ใครใครทำแก่ข้าพเจ้าในทุกภพชาติจนถึงปัจจุบันข้าพเจ้าขอโหสิกรรมให้ทุกทุกท่านนั้นสิ้นยกถวายพระุทธเจ้า,จา็นแผงทางขอจงดลใจให้เขาเหล่านั้นกลับมีเมตตาจิตที่เป็นมิตรกับข้าพเจ้า เพื่อจะได้ไม่มีเวรกรรมต่อกันตลอดไปข้าพเจ้าขอถอนคำสัญญาคำสาบานคำอธิษฐานที่ผูกมัดตัวเองและผู้อื่นขอให้ต่างฝ่ายต่างวิสาลจากสัญญาทั้งปวงหากมีผู้ใดเคยสร้างเวรสร้างกรรมกับข้าพเจ้าไม่ไว่าจะชาติใดภพใดก็ตามข้าพเจ้ายินดีหัชิกรรมให้ ขอถอนความมาคา่าความเบียบบายและคำสัปแช่งในทุกชาติทุกภพขอให้ข้าพเจ้าพ้นจากคำสัปแช่งของปวงชนของเจ้ากรรมในเวททั้งหมดทั้งสิ้นด้วยอาน,นิสงส์งแห่งอภัยทานนี้ขอให้ข้าพเจ้าพร้อมทงครอบครัวตลอดจนวงศาคณาญาติผู้มีบุญกานต์คุณเพื่อ,อและบริวารของข้าพเจ้าจงมีความสุขกายสุขใจมีความเจริญนั้นทางโลกและทางธรรม คิดปฏิบัติใ่สิ่งอันดีสิ่งอันชอบความทุกข์ใหญ่ได้ใกล้ความเจ็บไข้ใหญ่ได้มีขอให้มีความสุขสวัสดีมีชัยทุกทั้ง,งหลายจงเสริมสิ้นหายไปปาทะนายสิ่งใดที่เป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธทำแล้วขอให้สิ่งนั้นจงพันสำเร็จจงพันสําเร็จจงพันสําเร็จ,จเถิดอีมานิปัญจาิิขาปทานิสมาธิียมิอีมานิปัญจสิิขาปทานิสมาธิยามิ อีมานิปัญจสิขาปทานิสมาธิยามิข้าพเจ้าขอกราบไหว้บูชาพระพุทธโอพระธรรมโมพระสังโฆเป็นที่พึ่งเถิดของข้าพเจ้าข้าพเจ้าขอกราบไหว้บูชาพระพุทธโธพระธรรมโพระสังโฆเป็นที่พึ่งเถิดของข้าพเจ้าข้าพเจ้าขอกราวไหว้บูชาพระพุทธโธพระธรรมโมพระสังโฆเป็นที่พึ่งเถิดฤกษ์ของข้าพเจ้า อาหารชุกิโตโหมิขอให้ข้าพเจ้าจงมีความสุขอาหารนิทุโคโหมิขอให้ข้าพเจ้าจงปราศจากทุกข์อาหารอเวรโหมิขอให้ข้าพเจ้าจงปราศจากเวรอาหารอพยาบโชโหมิขอให้ข้าพเจ้าจงปราศจากความลำบากอาหารอนิโคโหมิขอให้ข้าพเจ้าจงปราศจากอุปสรรค สุขียาการบริหารเรือมีจงรักษาตนให้มีความสุขตลาดกานลนเทินอีมินาบุญยากามเมนะด้วยกุศลผลบุญแห่งข้าพเจ้าได้สร้างธรรมทานและส่วนนวลภาวนาภัชนากรรมฐานตลอดจนบุญกุศลใดๆดทั้งหมดที่ข้าพเจ้าได้สร้างาสะสมมาทุกพบทราถึงปัจจุบันข้าพเจ้าขอน้อมถวายบุญคามดีนี้ แดบบ่พระพุทธเจ้าพระราหันสาวกภริยาบุคคลและพระโพธิสัตว์ทุกองเพื่อให้เกิดเป็นมหาบุญมหากุศลมหา,าบารมีอุดหนุนค้ำชูคุณบีดามารดาครัวจา์ผู้มีพระคุณทุกท่านในทุกภพชาติตลอดทั้งเพื่อนบริวารสัตว์สัพพวิญญาทั้งหมดสรพพเจ้ากรรมในเวรทั้งหลายให้หลุดพ้นจากทุกประสบแต่ความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปและขออุทิศมหาบุญมหากุศลมหา,มหา,าบารมีนี้ ไปให้ทุกโลกทุกนามทั้งยี่สิบชั้นพรหมโลสหกชั้นเทวโลกมนุษย์โลกมารโลกยมโลกเป็นหนังสี่มีนรกเปดส่วนรกายฉันยาละชาและเลขหมื่นโลกกัททะกับมิชายจักรวาลพิภพทุกมิติเวลาทั้งที่เป็นมนุษย์อมมนุษย์โลกวิญญาณและลูกวิญญาณและสรรพจักรทั้งหลาย ทั้งที่เป็นบิตรและศัตรูผู้มีพระคุณทั้งหมดทั้งสิ้นตลอดจนเจ้ากรรมนายเวรของข้าพเจ้าขอให้ทุกมุขทุกนามจงไปสุขไปสุขเถิดอย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลยอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยขอให้มีแต่ความเมตตาและมีไมติีต่อกันขอให้ทุกผู้ทุกนามทุกสรรพสิ่งจงร่วมอนุโมทนาในกระแสแห่งบุญนี้และพึงได้รับประโยชน์ความสุขเช่นเดียวกันกับที่ข้าพเจ้าจักคุณได้รับด้วยเถิด ด้วยอำนาจมหาบุญมหากุศลมหาบาร,รมีนี้จงเป็นพระระจาจจัยนิสัยนำส่งให้ข้าวเจ้ามีสติรู้ตัวมีปัญญารู้คิดมีปฏิภาณไหยพิเยบแบบว่องไวพบความสุขความเจริญทางโลกและทางธรรมพบความสุขความเาเร็จทางการงานการเง,นงนินครอบครัวความลักพบจงประจักษ์และเวรกรรมทางปวงโมทนาสาทุโมทนาสาทุโมทนาสาุ